ว่าไงคะ
คุณออกมาทานมื้อเที่ยงกับผมไหม
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหาคุณที่ออฟฟิศนะคะ ไม่ต้องมารับ เจอกันค่ะ
อืม
โอ้ เกิดวันจันทร์ต้องใส่สีน้ำตาลอ่อน อ้าวตายละตายต้องไปเปลี่ยนเสื้ออีกแล้ว <gasps> ตายแล้วโอ้ยนี่หมอดูเขาบอกว่าวันนี้ฉันจะได้รับข่าวร้ายอะคุณแล้วเนี่ยเพจเนี้ยเขาแม่นซะด้วยนะเนี่ย
เชื่ออะไรกับหมอดูล่ะคุณหืม
แหมโบราณเขาว่าจิ้งจกทักยังต้องเชื่อเลย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่านะคะ
อืม
ไม่มีอะไรดีเลยเหรอเนี่ย อ๋อเอ้า พัสดุใครอะแจ๋ว
ของคุณจัดฉายค่ะ
เหรอใครส่งอะไรมาเนี่ย อืม อืม ใครส่งอะไรมาก็ไม่รู้อะคุณ
ของออนไลน์ที่คุณสั่งเอาไว้หรือเปล่า
ไม่มีชื่อผู้ส่งด้วยอะคุณ โอ้ ไม่รู้จักใส่ชื่อมาเนาะ
ตรงนี้ อะไรอะคุณเฮ้ย ใครที่ส่งของแบบนี้มาให้เนี่ยฮะ
มันเป็นลางร้ายนะคุณ มันตั้งใจจะแช่งเรานะคุณ ใครกันที่มันทำแบบนี้ หรือว่า นางลิตามันยังไม่ตาย
แจ๋ว นางแจ๋ว
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชาย
แกรีบเอากล่องเนี้ยไปทิ้งไกลๆเลย ไป
ค่ะ
คุณ มันจะเกิดเรื่องร้ายๆกับเราหรือเปล่า ฉันกลัวคุณ
ไม่มีอะไรหรอกหน้ามันก็แค่ขู่นะ
เดี๋ยวก่อน ชักศึกเข้าบ้านจนได้นะ เห็นผู้ชายตีกันเนี่ย มันภูมิใจมากนะใช่ไหมตัวซวย
แม่แม่แม่
ทำลูกฉันเจ็บทำไม
พอเถอะครับแม่พอพอพอแล้วคุณพอแล้ว
ขนาดมีแฟนอยู่แล้วยังคันคะเยอ แกมาหลอกลูกฉันทำไม
หนูไม่เคยหลอกคุณฉัตรนะคะ
ตอแหล แกเนี่ยตั้งใจที่จะเข้าหาลูกฉันตั้งแต่แรกแล้วไม่อย่างนั้นแกจะทิ้งแฟนแกไปง่ายๆเหรอ หรือว่า แกรับจ้างใครมาป่วนล่ะ เพราะว่าแกเนี่ย เป็นคนบ้านเดียวกับนางลิตานี่ พอนางลิตาหายตัวไปแกก็เลยมาโทษว่าเป็นความผิดของพวกฉัน แกตั้งใจที่จะมาแก้แค้นแทนนางลิตาแน่ๆเลยใช่ไหม
แม่ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับลิตาด้วยครับ
ดูซะ
มีคนส่งไลน์ในชื่อของลิตา มาขู่แม่กับนุพิมพ์ แล้ววันนี้ก็มีคนส่งพัสดุมาให้แต่ในกล่องมันเป็นดอกไม้จันทน์ มันตั้งใจจะขู่พวกเรา
ไม่ใช่ลิตาแน่ๆครับผมมั่นใจ ลิตาเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น คุณเทียนเขายิ่งไม่เกี่ยวด้วยไปใหญ่เลยครับ การที่เขาสองคนเป็นคนบ้านเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะต้องรู้จักกันนะแม่
แต่มันก็น่าสงสัยนะตาฉัตรเพราะเรื่องมันเพิ่งเกิดตั้งแต่แกพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านน่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับพ่อลิตากับคุณเทียนไม่ได้รู้จักกันครับ
ปกป้องมันเข้าไปนะ แล้วสักวัน แกจะต้องเสียใจ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้อีตัวซวยเนี่ยมันมาอยู่ที่นี่ คุณก็ไม่เชื่อแล้วเป็นยังไงอะ
โอ้ย มาลงที่ผมอีกแล้ว
ป้าก็ว่าจะโทรหาหนูพิมพ์อยู่พอดีเลยจ้ะ
นางเทียนมันออกจากบ้านแล้วใช่ไหมคะคุณป้า
นี่รู้ไหมว่าวันนี้นะผัวนางเทียนมาตามมันถึงที่นี่ด้วย
หมายความว่า นางเทียนมันไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใครบอกล่ะจ๊ะมันน่ะนะมารยาสาไถจนตาฉัดใจอ่อนจนได้ หนังหน้ามันน่ะด้านกว่าที่คิดไว้ซะอีกจ้ะหนูพิมพ์
อะไรนะคะ แล้วทำไมคุณป้าไม่ไล่มันไปอะคะ ไหนบอกว่าผัวมันมาตาม แล้วทำไมยังยอมให้มันอยู่บ้านอีกอะ โอ๊ย นี่พิมพ์จะหวังพึ่งใครไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เออเออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะหนูพิมพ์ไม่ใช่ว่าป้าจะไม่ทำอะไรเลยนะลูกป้าก็ไล่มันทุกวันเลยอ่ะแต่มันก็ไม่ยอมไปสักทีนี่ป้าก็เครียดเหมือนกันนะจ๊ะลูก
<coughs> เอ่อไม่เป็นไรค่ะ สักวัน มันต้องเป็นวันของเราบ้าง แต่คุณป้าอย่าไปยอมใจอ่อน หลงเชื่อมันอีกคนก็แล้วกัน
โอ้ยเห็นท่าแท้มันขนาดนี้แล้วป้าเชื่อมันไม่ลงหรอกจ้ะมีแต่จะเกลียดมันขึ้นไปอีกอะสิ หนูพิมพ์อย่ากังวลไปเลยนะจ๊ะลูก
ดีค่ะ เราค่อยหาทางกำจัดมันทีหลัง งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ฉันจะทำยังไงกับแกดี อีนางเทียน
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้